ภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี อร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิท หกสิบสอง ไม่มีสาขาอื่นนะครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ มีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย
อยากจะบอกว่ามันทั้งสนุกทั้งมันแล้วก็ทั้งหวาดเสียวทั้งน่ากลัวทุกอย่างผสมรวมกันหมดเลย
เสียวมาก
เออมันน่ากลัว
อยาก อยากให้พี่พันธ์ฝากถึงคนที่อยากจะควง
เออเตือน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 น้องๆหน่อยหรือว่าบอกแนะนำอะไรเงี้ยผู้ปกครองเขาดูเฮ้ยเล่นอะไรกันน่ากลัวอะไรเงี้ยเออ
เตือนน้องๆหน่อย ใช่
คือจริงๆแล้วในมีดนะฮะมันเป็นอาวุธนะครับผมไว้ป้องกันตัวไว้ทำร้ายใครนะครับส่วนใหญ่แล้วอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าผู้ชายทุกคนน่ะเด็กยันแก่ยันโตอย่างนี้ปั๊บจะชอบในส่วนของอาวุธอยู่แล้วนะการป้องกันตัวจริงๆแล้วกลุ่มไทย
แนะนำ ครับ อืม
Karambit Player ของผมเนี่ยฮะก็คือเหมือนว่าก่อตั้งมาวัตถุประสงค์มีแค่สามอย่าง
ครับ
หนึ่งก็คือเหมือนกับว่าคนที่สนใจด้านมีดไม่ว่าจะเป็นในส่วนเราเน้นมีด karambit โดยเฉพาะว่ามีดการต่อสู้ให้มาถูกที่ถูกทางไม่ใช่เรามีมีดเราใจร้อนอยากแทงคนเปล่าแต่อันนี้คือนอกจากสอนในส่วนของการใช้งานการต่อสู้การควงปั๊บเนี่ยเราอบรมบ่มจิตใจด้วยว่าจริงๆแล้วลักษณะของการใช้มีดแท้จริงควรเป็นอย่างไรนะครับอย่างที่สองก็คือเหมือนกับอย่างที่เจอตะเป้อย่างเงี้ยเหมือนว่าเราเปิดโอกาสให้ในส่วนของช่างไทยเน้นเลยนะครับผมและรวมถึงคนที่สนใจด้านมีดอย่างเงี้ยออกแบบเงี้ยมาแลกเปลี่ยนในกลุ่มด้วยและอย่างที่สามนึงเหมือนกับว่าให้ความรู้สำหรับน้องๆหนูๆหรือมีคนอยากได้เทคนิคอะไรแล้วแต่เงี้ยครับผมสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะให้น้องๆและใครแล้วแต่ที่สนใจมีดหรืออาวุธนะครับผมมาศึกษาให้มันถูกทางดีกว่าเพราะก็สมมติว่าบางคนใช้มีดมีมีดแล้วใจร้อนเอะอะแทงแต่ถ้าเกิดคนอยู่ในกลุ่มเราปั๊บเรามั่นใจแล้วว่าคุณมีมีดปั๊บเนี่ยคุณใจเย็นขึ้นอีกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณรู้แล้วว่าการใช้งานจริงๆเป็นอย่างไรใช้ปั๊บเกิดอะไรผลลัพธ์อะไรบ้างต้องเราต้องรับผิดชอบทุกอย่างด้วยเนี่ยครับผมนี่คือในรูปของแบบการใช้มีดที่แท้จริงเอา
อืม อืม ครับ อ่า ใคร
ใช่
ครับผม
น้องหนูน้องอยากปรึกษาแนะนำเข้ามาคุยใน
ใช่
Facebook ในเพจนี้ได้เลยนะครับผม
ครับผม
ต้องบอกว่าก็ใครอยากปรึกษาก็เข้าไปคุยกับพี่พันธ์ได้เลยนะเพราะว่าพี่พันธ์เขาก็พร้อมที่จะพูดคุยได้อยู่แล้ว
ปรึกษาได้หมดเออพร้อมพร้อมพร้อม
ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่เป้เนี่ยฝากถึง
นะครับ
เรียกว่าอะไรคนที่อยากสะสมมีดแล้วกัน
อ่า
ใจเย็นครับพี่
เฮ้ย
ให้ฝากพี่ไม่ได้
แล้วเอาเอาคนเข้าด้วย
ให้ฝากพี่
เอาฝากแบบ
พี่ไม่พูดอะไรเลย
อะไรเงี้ย ฝากหนึ่งแผลเอาไม่ใช่
เออ
ครับก็
เออ
มันเป็นมีดของคนไทยทำแบรนด์
ครับ
พี พี ไน หรือว่าแบรนด์ของใครก็ตามที่เป็นคนไทยทำอยากให้คนไทยด้วยกันสนับสนุน
อืม
ครับ
เพราะว่าอันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมแบบแรงบันดาลใจจากการทำมีดนะ ผมเคยนั่งกินกินข้าวในในในห้างเนี่ยนั่งนั่งกินอยู่
ครับ
เจอเคยเห็นไหมคนที่แบบ รถเข็นอะที่แบบหิ้วหิ้วรถเข็นแล้วแบบเข็นขายมีดอะ
อ่า
มีดคนไทย
อืม
อ่า
กลับต้องเข็นเข็นขายตามท้องถนน
อ่าฮะ
อ่า
แต่มีดฝรั่งขายตามห้าง
เออ
เลยรู้สึกสักวันเราจะทำให้มีดของไทยเนี่ยเป็นแบรนด์ดังระดับโลก มีดไทยต้องวางในห้างให้ได้
เอ
มีอุดมการณ์
แล้วก็เดี๋ยวจะมี Facebook แล้วก็มีเว็บด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อืมเดี๋ยวเราขึ้นไว้ดูหมดเลยใครสนใจพูดคุยอยากจะบอกว่าคอลเลกชันนี้นะคะล่าสุดผมอยากจะบอกว่าขายดีมากนะครับอุเทนถวายเหมาไปร้อยกว่าเล่มนะฮะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้แล้วก็เบอร์ติดต่อใครสนใจ แล้วก็
เอาไปเรียนเกี่ยวกับการเกษตรต้นมุ่งต้นไม้
อ๋อ
อ๋อ
กันเออ
ผมมั่นใจว่าอาชีวะหรือช่างซื้อแต่ประทับใจ
ครับผม ผมพูดให้ดีแล้วพี่เออเออเออ
เกี่ยวต้นไม้ตัดต้นไม้อย่างนี้เออเหนื่อยก็มีขวาง
เริ่มร้อนๆหนาวๆแล้วเนี่ย
ก่อสร้างอยู่
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เป้แล้วก็พี่พันธ์มากๆ
ขอบคุณมาก ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับที่มา
มากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ให้ความรู้เกี่ยว
มากครับ
ครับสวัสดี
กับมีดนะครับ
ตอนแรกเรามาสัมภาษณ์แรกเก่งๆคิดว่ามันอันตราย
ฮะ
ใช่
แต่เริ่มคุยซึมซับกับพี่เข้าไปรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องอันตรายมันเป็นสิ่งที่ดี
แล้วนี่ก็มีอีกประโยคหนึ่งที่ได้ยินจากพี่เป้มาก็คือว่ามีดเนี่ยมันเป็นของดี
เออ
คือว่าถ้ามันอยู่กับสิ่งที่ดีอ่ะมันก็ดีแต่ถ้ามันอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะไม่ดี
เออ เออแสดงว่าไม่ได้ผิดที่มีดผิดที่คนที่จะถือมันนั่นเอง
ใช่
ถูกต้องครับ
ไม่หรือจริงๆแล้วผิดที่คนทำนั่นเองครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ติดคุกครับติดคุกเออ
ไม่ใช่มันอยู่ที่คนถือ
เออผิดที่คน
ครับผม
โอเค
ถือไม่ใช่คนทำ
เออ
ยังไงวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณพี่ๆมากคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบั
ขอบคุณครับครับ
บ
คุณนะสุดยอดมาก
ครับ
เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราสองคนเนี่ยจะออกตามหาคลิปเด็ดๆโดนๆมาโชว์ทุกความสามารถครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับขอให้คุณมั่นใจว่าเป็นตัวจริงนะครับไม่แน่คลิปของคุณอาจจะได้ออกในรายการของเราครับ
ใช่ครับถ้าตอนนี้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วคลิปของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันครับอย่างนั้นเดี๋ยวไปพบกับช่วงคลิปมาโชว์
Get up, get in, start the mixing.
Good to go? All right, bro. On three, two, one, get out of here.
โอ้โห
สุดยอดครับ
สุดยอดจริงๆนะโอ้โหเจ๋งมากเลยอ่ะ
ครับผมถ้าคุณผู้ชมมีคลิปดีๆทำไงคุณนิก
ส่งมาเลยครับที่รายการของเราครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาโชแมนไทยแลนด์ ครับ
ย้ำสักนิดนะครับ Macho Man Thailand นะครับเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะครับไม่แน่คลิปของคุณอาจจะได้ออกในรายการของเราครับ
ครับผมแล้ววันนี้ก็น่าเสียดายจริงๆครับเวลาหมดแล้ว
เวลาหมดแล้ว เร็วจริงๆครับ
โอ้โหท่านผู้ชมน่าเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรครับเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับรายการมาโชแมนสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาโชแมน สวัสดีครับ
I'm gonna do what you want me to do. Ain't gonna talk about the bad times, baby.
I hear your music and it makes me feel good.